ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับแบรนด์ Official นะวันนี้ช่างเข้านะสวัสดีจ้าผู้บ่าวสาง วันนี้งานอะไรคะ วันนี้คือหน้างานของเราคืออะไร อ๋อ คุณมีหน้าที่ปูกระเบื้องใช่ไหมคะเฮ็ดกับไผนี่ กินข้าวไป มากินข้าวเร็วโนอาโนอาอย่าไปพี่หนูนาไปถึงนาแล้วเด้อ โนอาโนอาอย่าไปลูกโนอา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  ไม่เป็นไรค่ะโนอาไปแล้วนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาคราชแบบ Official บรรยากาศบ้านพี่หนูนาคือเลิศสุดหาที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะ นะคะ อาจจะคือว่าหาน้ำมาทางน้ำออกนี่ เดี๋ยวนะคะ น้องหญิงเล็กก็กำลังทำกับข้าวเดี๋ยวนะคะหนูเอาไม้ฟอยไปถังน้ำออกก่อน น้ำมันขังอยู่ตรงนี้นะคะมันจะห่าง นะคะฝนตกค่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่บ้านพี่หนูนานะคะ เจ๊หนูนา คอยล่างรถให้ใหญ่เราเด้อ มัน พังไม่ได้ หนังมันพังไม่ได้ค่ะคือมันพังแล้วก็ให้ขาดไปเลยค่ะ เอาเป็นว่ามันพังไม่ได้จ้านะคะ พังไม่ได้นะคะ มันขาดแล้วนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ
มันก็ผัดสตอให้มันสโลดมันก็มาได้สุดง่าย
ป่าเราจะไปดูหญิงเล็กทำกับข้าวนะคะ วันนี้น้องหญิงเธอดูอะไรคะ <laughs> นะคะ สวัสดีค่ะ บู๊กับข้าวเมนูน่ากินเลยค่ะอันนี้พี่หนูนาลดหุ่นก็ไม่ได้ค่ะต้องกินด้วยอย่างเดียวนะคะ ให้กี่คะแนนเพคะ
โอ้ยก็ต้องหั่นเส้นเมนูหั่นย่าเมนู
นะคะ
หั่นจั่งใดจ๊ะ
บ่ได้หั่นพริกน้ำปลาเลยหั่นเส้น
หั่นเส้นไหม
ตก
ไล่เฉียงโอเคเลิศน่ารักเต้าหยอง
เออ
ผัดสตอค่ะ สำหรับคนสตอ
แล้วก็ใบกรูดจ้า
ที่เห็นน่ากินเป็นเลิศเลย ทำไมหญิงได้ทำกับข้าวอร่อยเป็นจังเลยคะ
อร่อยเป็นคืออะไรวะ
อร่อยค่ะทำกับข้าวเป็นแล้วก็อร่อยค่ะ แต่ก่อนอยู่กับผู้บ่าวใช่ไหมนี่ทำ
อยู่กับสาค่ะ
อยู่กับสาค่ะ
สาป่า
สาป่าค่ะ
อุยงานวันนั้นบอกผิดเนาะ
นี่นะคะ
เอาลงมาเลยก็ได้เลยนะให้มันมีผิดเลย
อันนี้คือผัดสตอนะคะสตอเลิศนะคะ เมนูแต่ละเมนูถูกใจพี่หนูนามากค่ะเพราะว่าจัดจ้านในย่านนี้นะคะ
แล้วก็จะเติมน้ำแล้วก็ชิมรสนะคะให้มันมีน้ำ
เติมน้ำชิมรสก็อันเป็นอันเสร็จนะคะ
เป็นอันเสร็จเพคะ
ผัดส
ผัดพริกแกงไก่สตอค่ะ
ตอ สตอต้องหันหน้ามาด้านฉัน
สตอค่ะ
<laughs> นะคะเราต้องมาบ่อยๆค่ะเพราะว่าอาหารในตู้พี่หนูนา
คนหลายนะพี่หน่อย
เยอะเราก็ต้องเอามาทำกินค่ะนะคะ แซ่บไหม
ที่สุด
ที่สุด
กุ้งหมานิดนึงค่ะเราตับ เนาะ
หน่อไม้ส้มก็เป็นตะซุปแซ่บด้วยน่ะ
ที่จริงอะสิผัดหรือเปล่าผัด
เออเหรอ
น้ำตาล แล้วก็น้ำอีกนิด
ค่ะ
ให้มันมีน้ำมากขึ้น
เป็นตะแซ่บ
จะองค์
พี่หนูนาเชิญนั่งค่ะ
ไปอาบไปเรื่องเปล่าออกมาเลย
เชิญนั่งนะคะมาเด้อจ้า FC ทุกท่านมากินข้าวน้องเคซี่ไปดูคลิปด้วยนะคะคุณน่ะเป็นตะแซ่บเป็นตะแซ่บน้องๆน่ารักขอบคุณค่ะนะคะเป็นตะแซ่บตะแซ่บจากเมนูนะคะ อันนี้ก็ทำเรียบร้อยแล้วนะคะก็ได้เท่านี้นะคะข้างบนยังไม่ทำนะคะก็หนูก็ทำแบบได้แค่นี้นะคะก็ธรรมดาธรรมดาในเมื่อมาแล้วเราก็จัดนะคะเดี๋ยวให้เปิดให้ระบายอากาศก่อนนะคะ เบาๆก็แค่2ชั้นเองนะคะไม่ได้ทำอะไรมากค่ะ ไม่ได้เห็นยังไง
จานไหนไปคะจานไหนไปคะ
จานไหนเหรอคะ
จานแก้วเนาะ
จานนี้ค่ะ
เอามา
จานแก้วก็ได้มันค่อยไม่กว้าง
ก็เอามาค่ะ
นั่นไงจาน นี่นั่นนะ เลิศ นั่นแหละนะคะ โอ้ยเราจะกินหมดนี่เลยค่ะ เป็นจะแซ่บไทยหญิงเล็ก ดูกับข้าวแต่ละอย่างน่าทานค่ะอันนี้ข้าวผัด
เพราะว่ามันเจ้าอะไรนะเบอร์กินเลย
สวัสดีค่ะทุกท่าน
เสร็จแล้วนะคะองค์หญิง
เสร็จแล้วนะคะเตรียมตักเตรียมสำรับแล้วนะคะเตรียมตักข้าวค่ะ เลิศ
กับข้าวมื้อนี้ค่ะ
กับข้าวมื้อนี่ค่ะ ดูนี่นะคะ กับข้าวมื้อนี่
ฝีมือเชฟป้อมค่ะ
ฝีมือน้องหญิงเล็กนะคะ พี่นาทำไมไม่ขึ้นไลฟ์หนูจะลงไลฟ์แล้วนี่ ขึ้นไหม โอเค ไลฟ์เองหนูสวย หนูเล็กทำกับข้าวหนูเล็กทำกับข้าวโปรมากๆใช่ค่ะเราถนัดคนละอย่างนะคะคนห้ามมันกับถนัดคนละอย่างไม่มีใครดีกว่าใครนะคะคนเรานะคะเหมือนกันนะคะสวัสดีค่ะนะคะอร่อยอร่อยค่ะนะคะ หญิงเล็กทำกับข้าวเก่งมากๆเลยค่ะนะคะ คุยกันเอาด้วยพี่น้องนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ มานะคะ ป้าเป็นจะแสบแห้ง
นี่นะนั่นนะนั่นนี่ป่ะ
จ้าพี่นานั่งนั่นเลย
ขออนุญาตเด้อ
สตอเพคะ
<laughs>
สตอเพคะ
สตอเพคะ
พริกน้ำปลานิดนึงเพคะฉ่ำๆเพคะรับประทานได้เพคะ
ถึงกับป้อนนะคะต้องการอะไรหรือเปล่าคะหญิงเล็ก
ไข่ดาวนิดนึงเอาไปเลยคนละฟองค่ะ
<laughs> เลิศเอ๊ะ
มันต้องดูแลกัน
ดูแลดีจังเลยนะคะดูแลจังเลยนะคะ
เอามาแม่จานเจ้านะ มันจะมีแบบสุกกับไม่สุกนะพี่นาวมันแบบนั้น
เอาแบบนี้แหละไม่สุกนี่แหละ
มันจะมีแบบสุกกับไม่สุกได้
น้องโนอาบน้ำเร็วๆ นะคะสวัสดีค่ะนะคะมากินข้าวเด้อ
อืม
ได้ไหมคะได้ไหม
FC ทุกท่านมากินข้าวนะคะเห็นแล้วอยากผัดสตออร่อยค่ะนะคะ พี่จันเพน
สตอเก็บมาจากต้นนะคะสตอเก็บมาจากต้นค่ะ
สตอจากต้นคำเคซี่พูดตั้งแต่เมื่อคืนพรุ่งนี้ค่อยลดแม่นจ้ะก็พรุ่งนี้ค่อยลดจ้ะวันนี้ก็เป็นพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็ค่อยลด พรุ่งนี้ค่อยลดพี่น้องค่ะ
อาหารไทยนะคะวันนี้
กินก่อนนะคะถึงจะไปอาบน้ำนะคะอาหารจะเย็นก่อนป้าเป็นจะแสบแห้ง โอ้ย
กินก่อนค่อยอาบเดี๋ยวอาหารเย็นไม่อร่อย
จ้ะ ใช่ค่ะ
มา เอามาจานจะเอาไข่ให้
เอาแล้วไง
เอาอ๋อ
นี่ไง นะคะป้าเลิศแมงเลิศแห้งค่ะ อีก20 วิค่ะ นะคะ บรรยากาศคือดีมากๆบรรยากาศคือดีแท้ยิ่งจะเข้าหน้าหนาวแล้ววันนี้เนาะโอ้ FC นะคะแคมป์แอนอิหยังก่อน
หนาวหนาวให้หนาวด้วย
Meeting Camping FC
Festival
Meeting Camping FC Festival 2022ห้วยหอห้วยหวดวิลล่าการ์เด้น
โอ้ยเป็นหนาวเพราะอะไรจะประกาศเด่นยัง
คันทรี <laughs> นะคะ บรรยากาศคือดีมากๆค่ะมันจะล้อมรอบล้อมไปด้วยรอบภูเขานะคะ เอาว่าเป็นของเจ้าของ มานะคะ FC นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ กินข้าวเด้อจ้ากินข้าวเด้อจ้า8 นาทีแล้วค่ะ